ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะนะครับ ทำภารกิจในบ้านเรียบร้อยก็เอามาดูแลไก่ต่อนะครับ วันนี้ก็เอาไก่มาตากแดดให้หน่อยนะครับ อาบน้ำตากแดดนะครับ เดี๋ยวมาผ่อด้วยกันนะครับ ไก่หนุ่มๆ นี่นะครับ กว่าจะโตแบบนี้เนาะ <laughs> ใช้เวลา 7-8 เดือนนะครับ ตัวแรก นี่มีใหม่ 100% เลยนะครับ เนี่ย ใหม่ 100% เลย เนี่ย งามๆ งามเลยนะครับ ชุดนี้สวย หุ่นดี ความจริงก็ปุ้นน่ะ ปุ้นอีกนะครับ ประมาณเกือบ 10 ตัว ก็เป็นความสุขใจของคนเลี้ยงไก่นะ นี่นะ เห็นแบบนี้ก็เติบโตมา กว่าจะรอด กว่าจะเติบโตนี่ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ <laughs> การเลี้ยงไก่เนาะ นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่มันฝนตกหรือว่าอากาศหนาวนี่นะ มันก็มีผลหมดเลย กว่าจะรอดมาหรือว่านะครับ คือเพราะว่าเฮามีทีมงานนะ ผมเลี้ยงเองหมดเลยนะครับ ทุกขั้นตอน แต่โชคดีที่มันมีพื้นที่เนาะ มีพื้นที่นะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงไก่ให้มันอันนี้ได้นะครับ กึ่งธรรมชาติ กึ่งอันนี้ได้นะครับ กึ่งขัง กึ่งธรรมชาติ ปล่อยไปก่อน ถึงเวลามาปุ๊บ ก็อันนี้มาเองทีหลังนะ ก็ต้องเช็คสายพันธุ์ก่อนนะครับ <laughs> เช็คก่อน ของดีเด้อเนาะนะครับ วันนี้อากาศดี ฝนบ่ตกนะครับ ก็เลยเอาไก่มาตากแดดนิดหน่อยนะ อย่างน้อยก็คือเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศให้หน่อย ทางปุ้นมันเป็นขี้เป็นเหยี่ยวเป็นหยังเนาะ ให้ดูอีกรอบนะครับ ไปจ้านะ ครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้เอฟซีทุกท่านมีความสุขนะครับ นักๆ นะครับ ไปออกสนามออกหยังก็ขอให้โชคดีนะครับ ชนะนะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม